ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะวันนี้มากันไกลถึงเขื่อนวชิราลงกรณ์นะคะที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีคิดว่าจะมาจากเลยจากกาญจนบุรีแล้วอีกไม่ไม่ไกลปรากฏมากันโอ้โห อีกเกือบสองชั่วโมงนะคะที่จะมาถึงที่เขื่อนวชิราลงกรณ์แต่มาแล้วเรียกว่าประทับใจกับบรรยากาศกับความชุ่มชื้นของป่าที่เขียวขจีจริงๆนะคะตอนนี้ดิฉันอยู่กับผู้ดูแลเขื่อนวชิราลงกรณ์นะคะท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ์ฝ่ายบริหารคุณวิวัฒน์สุพุทธิกุลและอีกท่านหนึ่งนะคะท่านเป็นวิทยากรระดับสิบคุณสุรพลกองแก้วสวัสดีทั้งสองท่านค่ะท่านผู้ช่วยแล้วก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วิทยากรระดับสิบหรือว่าจริงๆเราเรียกกันพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์เนี่ยนะคะจริงต้องบอกว่ามาวันนี้เนี่ยช่วยคิดช่วยทำไม่ได้มาแค่ทีมงานของรายการแต่มาพร้อมกับสมาชิกที่ร่วมกันมาปลูกป่า โดยการจัดกิจกรรมของกฟผ.เราร่วมกับจสร้อยแล้วก็รายการช่วยคิดช่วยทำกิจกรรมนี้ก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของการ ปลูกป่าเทิดพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมคะ
ครับครับใช่ครับ
อันนี้เล่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะท่านผู้ช่วย
การปลูกป่าของเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ
ค่ะ
โครงการปลูกป่าถาวร
อ่า
เพื่อถวาย เฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับตั้งแต่ปีสองห้า
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ยี่สิบ สามสิบเจ็ดถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
อ๋อสิบห้าปีค่ะ
ช่วงแรกรวมสิบห้าปีนะครับ นะครับ มีโครงการว่าเราจะปลูกพื้นที่ปลูกป่าทั้งหมด
ค่ะ
สี่แสนกว่าไร่นะครับสี่แสนไร่ประมาณสี่แสนไร่
อ๋อในสิบห้าปี
นะครับประมาณสี่แสนปีนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ
ซึ่งทั่วประเทศนะกระจายไปทั่วประเทศนะครับ
ค่ะค่ะ
สำหรับในพื้นที่ของภาคกลางนะครับ
ค่ะ
สิบสองจังหวัดนะครับเราก็ มีทั้งหมดหกหมื่นไร่
หกหมื่นไร่อืม
นะครับ โดยเฉพาะที่ กาญจนบุรีนะครับเฉพาะที่ศรีกาญจนบุรีนี้ก็สามหมื่นไร่นะครับ
ค่ะ โอ้ครึ่งหนึ่งแล้ว
สามหมื่นไร่
อ๋อ
สามหมื่นเก้าพันกว่าไร่นะครับ
ครึ่งหนึ่ง โอ้ค่ะค่ะ
ซึ่งมีพื้นที่อำเภอ แต่รอบๆเขื่อนนะครับมีที่ใกล้เขื่อนก็มีสังขบุรีทองผาภูมินะครับ
ค่ะ เอาสังขละ ค่ะ
แล้วก็ที่ศรีสวัสดิ์อีกที่หนึ่งนะครับเฉพาะในเขตของทองผาภูมินะครับเรา ห้าร้อยกว่าไร่นะครับ
คือหญิงก็เข้าใจว่าที่ที่เอ่ยมาสังขละทองผาภูมิศรีสวัสดิ์นี่น่าจะเป็นพื้นที่ป่าอยู่แล้ว
เพราะในเขื่อน อืม
ต้องเรียนว่าเดิมเนี่ยเป็นป่าเสื่อมโทรม
อืม
อ๋ออ๋อ
นะครับตอนก่อนที่เราจะเข้ามาปลูกเนี่ยเราจะต้องประสานกับทางกรมป่าไม้ให้ทางป่าไม้ให้ทางอุทยานเนี่ยเลือกพื้นที่ว่าตรงไหนที่เสื่อมโทรมแล้วก็กันตรงนั้นเป็นพื้นที่ปลูกป่า
เป็นป่าเสื่อมโทรม ค่ะ อ๋อ คือเรานึกถึงสังขละนึกถึงทองผาภูมินี่คิดว่ามันเขียวขจีอยู่แล้วซึ่งแปลว่าก่อนยี่สิบปีหน้าก่อนหน้านี้นี่คือเสื่อมโทรมหมดเลยอ๋อมันเขียวขนาดนี้ได้นี่แปลว่า
ใช่ครับใช่ คือถ้าถ้าดีๆอยู่ก็คงไม่ไม่ไปปลูก
สุดยอดมาก ไม่ไปปลูกนั่นน่ะหญิงเองว่าเอ๊ะคิดว่าเขียวขจีอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ ตรงตรงตรงนี้ฮะตรงนี้ก็เลยหลังจากที่เราปลูกมาเกือบตั้งแต่ปีสามเจ็ดถึงปัจจุบันก็จะเห็นสภาพป่าเริ่มเขียวนะครับสมบูรณ์ขึ้น
อืม อ๋อใช่ใช่ใช่ซึ่งวันนี้เราก็มาทำพิธีบวช
มาบวชนะบวชป่าบวชป่า
บวชป่าบวชต้นไม้ความสำคัญของป่าที่เราจะต้องบวชป่ามันมีความเกี่ยวข้องยังไงไม่เคยมาบวชป่ามาเลยนะนี่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะมีพิธีสงฆ์มีพิธีอะไรด้วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าบวชป่าเนี่ยสำคัญยังไงคะ
ครับ
เป็นส่วนที่เราสร้างจิตสำนึกนะสร้างจิตสำนึกให้
เป็นการรณรงค์
อ๋อ
รณรงค์สร้างจิตสำนึกรณรงค์ให้สำนึกถึงประโยชน์ของ
ค่ะ
ป่าและการดูแล
ต้นไม้
ครับการอยู่
ป่าไม้นะครับ
อ๋อ
ร่วมกับป่าไม้นะครับ
เรื่องการป่าไม้
ค่ะค่ะ
ก็โดยเอ่อถ้าถ้าเรามันเป็นในพิธีกรรมของของชุมชุมชนของวิถีชีวิตชุมชนแล้วเนี่ย
ชุมชนอ๋อ ค่ะค่ะ
มันก็จะมีความเชื่อนะครับว่าเอ่อถ้าบวชแล้วใครไปตัดไม้ทำลายป่าก็จะเหมือนกับจะมีอันเป็นไปอะไรเงี้ยก็ก็เป็นการรณรงค์ใช่
อ๋อ มีความสิเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะมันถ้าต้นไหนผูกผ้าเหลือง
ครับ ครับ
หรือคือบวชป่าบวชต้นไม้แล้วเนี่ยห้ามตัด
ใช่ครับ ฮะคนก็ไม่กล้าตัดนะฮะโดย
ชาวบ้านก็จะ
อ๋อคนก็ไม่วันนี้เรา
ธรรมชาติ
ชาวบ้านจะเชื่อถือ
วันนี้เราบวชไปกี่ต้นนะคะ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกต้นทั้งต้น
ยี่
ยี่สิบหกต้นต้นใหญ่นี่ต้นใหญ่มากเดี๋ยวท่านผู้ชมดูข้างหลังนะคะซึ่งประมาณสักกี่คนอบ
ใหญ่
เมื่อเช้า
ห้า
ถ้าลองอบดู
สิบคนครับ
สิบนะคะ
สิบคนนะ
ครับผม
ดูอย่างนี้เหมือนแรงนะจริงๆใหญ่มากเมื่อกี้ไปไปบวชต้นนี้กันมาแล้วก็บวชต้นในด้วยยี่สิบหกต้นอย่างน้อยที่จะไม่มีใครบังอาจมาตัดต้นไม้ที่บวชของเราแน่นอน
เราลองสิบคนนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันต่อนะคะกับเรื่องราวของการบวชป่าของการปลูกป่าและรักษาป่าที่เขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้ค่ะ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามี ซี แอล เอ ที่ทุกท่านรอคอยให้ท่านทดลองขับ หรือจะเป็น เอส แอล เค ซี แอล เอส อี สามร้อย Hybrid หรือรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นก็มีนะคะ
เบนซ์ตู้วีโต้คอนโซลรุ่นใหม่สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลย เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี สอง แห่งเท่านั้น รามอินทรากมห้า ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 และที่ซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
แม่บอกว่าผักมีประโยชน์นะ
เสร็จแล้ว
รู้แล้วทำไมไม่กินล่ะ กินอยู่น้ำมันเต้าหู้นี่
ใหม่ ซี พี เต้าหู้ไข่ไก่ผสมผักมีวิตามิน A บี สอง และโอเมก้า สาม
ผักมีประโยชน์รู้ไหม รู้แล้ว
จาก ซี พี
ฮัชฮัช ฮัช มิสุมารุให้
โอ้ยไม่เข้ามาแล้ว
ต้องการเลยเราจ่อยดิ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
ชวายเวิร์ดไส้กรอกชั้นดีจาก butcher ที่หอมหนังกรอบ กรอบกรอบ กรอบ กรอบทุกจังหวะความอร่อย
กรอบนะ
ชวายเวิร์ดจาก
ฮัช ฮัช ฮัช
มิสุมารุให้
เข้ามาแล้ว งานเลยเราจ่อยเด้
มิสุมารุให้
อร่อยทั่วโลก อร่อยทั่วไทย อร่อยไม่ธรรมดา พร้อมเสิร์ฟใน อร่อยเลิศกับคุณหรีด ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบนาฬิกา ทางช่อง สาม ครับ
อร่อยเลิศค่ะ
ถ้ามาจังหวัดระยองไม่กินที่ร้านเจ๊ยินดีเนี่ยถือว่าผิดเปรี้ยวหวานแล้วก็โอ้โหอร่อยสุดยอด
หอยดองครับ
ผมบอกเลยนะ perfect ที่สุด perfect จริง
Family News มีหลักการนำเสนอข่าวแบบ ห้า ให้ค่ะ
ให้ความรู้
ให้ชีวิต
ให้กำลังใจ
ให้โอกาส
ให้อภัย
เพราะเราคือ Family News ช่อง สาม Family
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
สิ่งที่ผมเห็นนะคนส่วนใหญ่คือจะมีแบบครอบครัวที่เข้ามากันเนี่ยอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีแบบเพื่อนๆบ้างมีแบบว่าแก๊งผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่พาคุณลูกมาสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือนอกเหนือจากว่าทุกคนมีโอกาสได้ปลูกป่ากันแล้วเนี่ยมันยังฝังไปในจิตใต้สำนึกของเด็กด้วยว่าสิ่งที่เห็นอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่คุ้นเคยเพราะเขาโตมากับแกดเจิตเทคโนโลยีทุกอย่างแต่พอมาสัมผัสกับเทคโนโลยีกับกับกับธรรมชาติและทิ้งเทคโนโลยีไว้ที่บ้านบ้างเนี่ย เอ่อเขาจะรู้นะครับว่าจริงๆแล้วนะธรรมชาติมันสำคัญกับการเจริญเติบโตของมนุษย์เราขนาดไหนเราเป็นการสร้างโซ่ของธรรมชาติที่แข็งแรงด้วยนั่นเองครับ
กลับเข้ามาสู่รายการช่วยคิดช่วยทำยังอยู่ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะคะกับการปลูกป่าร่วมกันค่ะเรื่องเล่าจากป่าย้อนรอย ยี่สิบ ปีกฟผนั่นเองนะคะคุณวิวัฒน์สุพุทธิกุลนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนยังอยู่กับเรารวมถึงคุณสุรพลกองแก้วซึ่งท่านก็เป็นวิทยากรระดับสิบหรือว่าพี่เอ็กซ์นะคะ จริงๆแล้ววันนี้เรามากิจกรรมเนี่ยเรามาบวชป่าส่วนหนึ่งเพื่อที่อย่างที่พี่เอ็กซ์กับท่านผู้ช่วยบอกว่าก็เป็นกุศโลบายทำให้คนไม่ตัดต้นไม้ต้นที่เรารักษาไว้ซึ่งก็ต้นใหญ่มากอายุประมาณสักกี่ปีนะคะที่เราผูกผ้าเหลืองกันไว้เนี่ย
ต้นเกินห้าสิบปี
เกินห้าสิบปีโอ้โหเก่าแก่มากต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนอกจากนั้นแล้วเราก็มีการจัดฐานในการ ร่วมกิจกรรมฐานแต่ละฐานทำอะไรบ้างนะคะ
ฐานแรกเป็นฐานฐานทั่วไปนะ
ฐานทั่วไป
ศึกษา ป่าทั่วไปนะครับ
อ๋อ
ในการเราเรียนรู้ถึง ต้นไม้ต่างๆนะครับ
อ๋ออย่างอย่างต้นนี้ข้างหลังนี้เขาเรียกต้นต้นกลางใช่ไหมคะต้นกลาง
ที่อยู่ในธรรมชาติ ต้นกลางต้นกลางต้นกลาง
ในป่านี้มีต้นอะไรอย่างนี้ได้ยินว่ามีต้นสัก
ต้นสักครับ
ต้นสัก
ต้นตะแบก
ต้นขานางตะแบกฮะ
อ่า
ยางนาง
ยางน
ยางนาต้น
ยางนาง
า
แดงนะฮะต้นแดงต้น
อ่าต้นแดงอู้สูงมากเลยนะคะ
ยืนต้นเนี่ยนะครับ ครับผม
ซึ่งบางส่วนซึ่งบางส่วนเป็นส่วนที่เราปลูกมาเมื่อ
หลายๆต้น อ่าอ๋อที่กฟผ.ปลูกร่วมกับชาวบ้าน
บาง บางส่วนก็จะเป็นต้นเดิมนะครับเราก็รักษาไว้นะครับ
อ่า อ่าต้องย้ำนี่ค่ะว่ามานี่ไม่ใช่กฟผ.เจ้าเดียวนะคะชุมชนผู้นำชุมชนทุกคนเขาร่วมกฟผ.มาตลอด ยี่สิบ ปีมาร่วมงานด้วยพี่นิดซึ่งเป็นผู้นำชุมชนก็มาร่วมงานอยู่กับเราด้วยเหมือนกันฐานที่สอง
ฐานที่สองก็จะเป็นเรื่องของเอ่อเรียนรู้เรื่องสมุนไพรจากป่า
อ๋อ
นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมีประโยชน์อย่างไร
พออิงเห็นบอกว่ามีมะขามป้อมปลูกเยอะ
ครับมะขามป้อมจะทนมากในสภาพที่แห้งแล้ง
อ๋อมีอะไรบ้างไอเห็ดเห็ดอะไรขึ้นเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะเห็ดเพาะ
ครับ ครับเมื่อป่าสมบูรณ์เนี่ยพวกนี้ก็จะจะตามมานะครับพวก
อ่า
นกพวกเห็ดเผาะหน่อไม้ต่างๆก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับตรงนี้ก็เป็นแหล่งอาหารให้กับชุมชน
อืม เป็นทั้งอาหารและยาอ่ามีอะไรอีกนะคะฐานต่อไป
ฐานที่สามก็จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้วิธีการดูแลป่าก็จะมีเจ้าที่ของป่าไม้มาให้ความรู้กับเรา
ค่ะ เรื่องการดูแลป่าอ๋อต้องมีวิธีดูแลป่าไม่ได้ปล่อยให้เป็นธรรมชาติอย่างนี้เหรอคะ
ครับ ครับ อ๋อไม่ไม่ได้ครับเพราะว่าเราต้องช่วยนะครับ
อ๋อ
วิธีดับไฟกันไฟจะทำอะไรยังไงก็ก็จะมาให้ข้อมูลนะครับกับกับ
อ๋อโหอันนี้สำคัญอ๋อ อ๋อ
ผู้ที่ร่วมกิจกรรม
ปลูกเองก็ต้องมีวิธีใช่ไหมคะพี่เคยได้ยินมาเหมือนกันเช่นเช่นยังไงบ้างที่เราจะปลูก
ใช่ครับ
ป่าต้องสังเกตอะไรต้องดูแลอะไรยังไง
อ๋อแน่นอนเรื่องแรกก็ต้องปลูกให้ถูกต้องตามฤดูกาลนะครับถ้าปลูกถ้าหน้าแล้ง
อ๋อตามฤดูกาล
ปลูกไปฝนไม่ตกนะครับก็ตายแน่นอน
ตาย <laughs> ตายอ่าฮะ
นะครับแล้วเรื่องที่สองก็ต้องดูว่าพื้นที่ตรงนี้เหมาะสำหรับพืชอะไร
อ๋อ
นะครับเราไม่ใช่เอาพื้นที่ที่อยู่ในที่
ที่
ชุ่มน้ำมาปลูกไว้ที่แล้งเงี้ยมันก็ไม่ได้ต้องดูสภาพของของของต้นไม้ด้วยนะครับ
ที่ลุ่มอ่าที่ดอนอะไรอืมค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
และสุดท้ายก็คือปลูกแล้วก็ต้องดูแลบำรุงรักษาเขานะครับทำแนวกันไฟเวลามีไฟก่อขึ้นก็ต้องรีบมีเจ้าหน้าที่มีอาสาสมัครเข้าไปดับอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องมีวิธีการฐานสุดท้ายเป็นเรื่องของวิถีชีวิตเอ่อ
อ่า อืม อื มค่ะ
เรื่องอาหารจากป่าที่ชุมชนเขานำผลิตผลออกมา
ค่ะ เมื่อกี้เห็นกำลังทอดอะไรเขาเรียกขนมอะไรนะคะ
ทองโยครับ
ทองเยอะทองเยอะ
ทองโยะ
ครับ
เป็นยังไงคะทองโยะเมื่อกี้เกือบไปกินดิบแล้วนะ
ทองโยเนี่ยเป็นเป็นขนมของชาวกะเหรี่ยงก็จะเป็นข้าวเหนียวนะครับนึ่งให้สุกแล้วก็ตำกับงานะครับแล้วก็ให้คลุกเคล้าเข้ากันเสร็จแล้วก็นำไปทอดอีกทีแล้วก็ทานกับกับนมหรือน้ำผึ้ง
ค่ะ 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 อ๋อ นมข้น อ๋อ
นะครับก็จะมีรสชาติหวานมันอร่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเราก็จะได้ลิ้มรสขนมทองโยะ
ครับ
จากชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงก็เดี๋ยวจะมีการแข่งขันประกวดคลิปวิดีโอกันด้วยนะคะชิงเงินรางวัลกันอีกหลายหมื่นบาทแต่ว่าเดี๋ยวไว้ไปดูกันว่าเราจะได้ผู้ชนะเป็นใครบ้างเพราะว่ามีเวลาในการตัดสินในการส่งคลิปอยู่ด้วยเหมือนกันกิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นความร่วมมือกันระหว่างกฟผ.จสร้อยแล้วก็รายการช่วยคิดช่วยทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาติดตามกันต่อไปว่าใครจะเป็นผู้ชนะเรื่องเล่าจากป่าย้อนรอยยี่สิบปีปลูกป่ากฟผ.กันด้วยวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านขอบพระคุณ
ชาวกะเหรี่ยง ครับ
ครับครับครับ
ท่านผู้ช่วยขอบคุณพี่เอกมากๆนะคะที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีสนุกสนานครื้นเครงหมดเวลาสำหรับรายการช่วยคิดช่วยทำแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่มีโอกาสเดี๋ยวจะพามาเที่ยวหน้าหนาวที่เมืองกาญในช่วงหน้าร้อนของคนไทยวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ เด็กคิดเด็กทำวันนี้ น้องโบและเพื่อนๆพี่ๆอีกหลายคน มาร่วมกิจกรรมปลูกป่า ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจัดขึ้น กิจกรรมมีมากมายหลายอย่าง ตามไปดูกับน้องโบกันเลยค่ะ กิจกรรมเรื่องเล่าจากป่า ย้อนรอย ยี่สิบ ปี ปลูกป่ากฟผ.พวกเราได้ทัศนาธรรมชาติของป่าที่มีอายุกว่า ยี่สิบ ปี ได้ร่วมสืบชะตาป่าหรือบวชต้นไม้ จากนั้นก็แบ่งกลุ่มเข้าร่วมกิจกรรมฐานการเรียนรู้ และปิดท้ายด้วยการร่วมกันปลูกป่า เพื่อรักษาป่าที่เป็นต้นน้ำลำธารให้อุดมสมบูรณ์ต่อไปค่ะ
ปลูกป่าบวชต้นไม้เข้าฐานกิจกรรมสนุกมากๆเลยค่ะ
พวกเราได้รับความรู้เกี่ยวกับป่ามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ยังได้ลองลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองด้วย
เพื่อนๆอย่าลืมช่วยกันปลูกป่านะคะ
เย้
กิจกรรมในครั้งนี้ น้องโบยังได้เรียนรู้เรื่องเล่าจากป่าอีกมากมาย ขอบคุณสำหรับโครงการดีๆ ที่กฟผ.จัดขึ้นในครั้งนี้ เด็กหญิงอิสรีฉัตรดอกไม้ไพรเด็กคิดเด็กทำรายงาน สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆช่วยกันปลูกป่านะคะ
ครับเพื่อนๆ